พี่กู้ใส่ชุดนี้จะไปไหน ยายบอกว่าจะพาไปไหนนะ เล่นกับซี่เหรอ โอ้โห <laughs> ซี่แปลกใจว่าใคร ดูดิ ดูซี่ทำดิ ฮะ ดูซี่ทำดิ ซี่แปลกใจ ใครวะ นี่ใช่พี่กู้ดไหม ฮะ ใช่พี่กู้ดหรือเปล่า <laughs> ดูซี่เข้าไปใกล้ ซี่เข้าไปใกล้สิ ซี่มาใกล้น้องหน่อย เออ เมฆเยอะเลยวันนี้ เหมือนฝนจะตกเลยนะ <laughs> ยืนท่านั้นเหรอ ฮะ ยืนท่านั้นเหรอ ใช่ไหม ซี่ไม่เคยเห็นไง ฮะ ซี่ไม่เคยเห็นกู๊ดไง มาทำหน้างงๆ ไม่เคยเห็นกู๊ดไง <laughs> ไหนโบกมือทีดิ โอ้โห หล่อเลย
ไม่รู้เรื่อง ตังค์ ขอตังค์หน่อย
โดนข่มขู่ ต้องจ่ายใช่ไหม ถูกครับด้วยสิ
No.
เฮ้ย
หายใจออกไหมลูก ไม่ออกด้วย
ไม่ออก ไม่ยอมจ่าย
นี่ป้าถ่ายรูปด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้โห สไปเดอร์แมนนะ
อ๋อ ยิ้มมองไม่เห็นเนาะ จะรู้ไหม จะยิ้มไม่ยิ้มอ่ะ เนี่ย
โอ้โห
ขอทางหน่อยครับ บอกลุงขอทางหน่อยครับ ไป 20 บาท จะเอาอะไรเลือกเลย เลยไปหน่อยลูก ของเล่นเลยไปหน่อย
ม้าลาย น้องคอย